จุ๊บ ที่ คายมาสเตอร์ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เข้ามาที่นี้ ปุ๊บ จากนั้นใส่ ปุ๊บ จากนั้นก็ไปที่ Fake Text Message เข้ามาที่ Fake Text Message นะครับผม Make Fake Text Conversation ปุ๊บ จากนั้นเราก็พิมพ์ไป จึ๊บ อันนี้ผมก็ได้พิมพ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม แม่เมื่อไหร่จะกลับมา จึ๊บ แอดต่อ ยังมาไม่ได้ ต้องไปเช็คตรงนี้ว่ามันมาหรือเปล่าช่วงนี้ไวรัสลง เราต้องไปเช็คตรงนี้นี่เข้ามา ยังมาไม่ได้ ทำไมเหรอครับ ปึ๊บ มาไว้ รอปลาก่อน ใส่ตัวนี้ เพิ่ม ปลาอะไร เอา ปลาหยุดไง ปึ๊บเอาต้องใส่ตัวนี้ capture ไว้ก่อนครับช่วงนี้ไวรัสมันลง ไวรัสลงช่วงนี้ คราวนี้ไปที่ create message ปึ๊บมันก็จะมาอย่างนี้ โอ้วันนี้ไวรัสไม่ลงนะครับผม คราวนี้ ดาวน์โหลด Image เปิด โอ้นั่นไวรัสลงจริงๆดีที่เรา capture ไว้ จากนั้นก็ออกไปนะครับผม ออกไปเข้าที่ Background Eraser เข้ามาที่ตรงนี้ จากนั้นโหลด photo นะครับที่เรา capture ไว้นะฮะ นี่ตัวนี้มันไวรัสลงตัวหนังสือเพี้ยน แล้วเข้าตัวนี้ อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้เราต้อง จึ๊ดจึ๊ด ใช่ไหม ไม่ใช่สิเราต้องไปเข้าตรงนี้ เข้าที่ เข้าตัวนี้ก่อนนะครับผม นี่ ปึ๊บ เข้าที่แกลเลอรี่ก่อน จากนั้นเราก็มาทำอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับ โอเคไหมเรียบร้อย ตอนนี้ไปเข้าที่ตัวนี้นะครับผม ออกมาใหม่ โหลด photo โหลด photo นี่ครับได้แล้วนะครับผมจากนั้นกด done เลยครับผม ตอนนี้เรากดที่รูปดาวนะครับ ง่ายๆมากเลยครับผมปึ๊บ เรียบร้อย เอา ไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่ครับผม ยังขอบไม่หมด ไม่ใช่ เราต้องขอบนี้ก่อนโอเค เรียบร้อย เอาใหม่เอาใหม่ ไม่น่าพลาดเลยเรา โหลด photo คราวนี้ ไม่น่าจะพลาด done นะครับ กดปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นกด done อีกทีครับ save finish ได้แล้ว ก็จะมีโฆษณาหน่อยนะครับเพราะว่าเรา เอาแอปเข้ามาใช้ฟรี ปิดจึ๊บ ได้แล้ว คราวนี้ คายมาสเตอร์ เข้าแล้วก็ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ Media Browser เข้าไปที่ตัวนี้ Eraser ปึ๊บ เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ปึ๊บ กดขยายเขาเนี่ย ดึงมาอย่างนี้เลยนะครับ เอาอย่างนี้เลยนะ ง่ายไหม ครับผม โอเค ดันไปนิดนึง มันจะได้ โอเค ปึ๊บจากนั้นเราก็เข้าที่ layer นะครับ เข้าที่นี่ปึ๊บ กด แล้วก็ทำอย่างนี้ ปึ๊บปิดทึบ นะครับผม โอเค จากนั้นเราก็ตึ๊บ คัดลอก ตึ๊บ ดึง มาใส่นี้ ปึ๊บตัวนี้ เลื่อนมา ไม่ใช่ อย่างนี้ โอเคเอาต้องดึง นิดนึง อ๋อมันมีอย่างนี้ แล้วก็ตัด ตัวนี้ออก ปึ๊บ ไปทาง นี่นะครับ ดู แล้วก็ต้องมาอย่างนี้ อะไรวะ เราขยับมานิดนึง โอเค ได้แล้วครับผม จากนั้นก็ ต่อไปนะครับ คัดลอกอีก แล้วก็ดึงมานี่ โอเคจากนั้นก็ดึงลงมาอย่างนี้ เอ้า ต้องขยับมาอีกนิดนึง ดึงมาอีกนิดนึง จึ๊ด ลองดูครับผม อะไรยังมีอันนี้อยู่ ดันเข้าไปใหม่ครับดันเข้าไปใหม่ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ โอเค ปึ๊บ ได้มาแล้ว แถวที่2แล้ว คราวนี้ก็ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ได้แล้วแล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ทำอย่างนี้ต่อปึ๊บ นะครับลองดู เป็นไงครับได้แล้วนะครับ ปึ๊บ ทำการก๊อปต่อครับผม ไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ดึงลงมา รอปลาก่อนนะครับ ลองดู กินแบบ มันยังมีแบบๆขยับขึ้นไปอีก นิดนึง ได้แล้ว หยุด คัดลอกนะครับ นั่นก็ปึ๊บ เดินลงมาอ๋อยังไม่ได้ยังไม่ เลื่อนลงมานะครับ ใช่ป่ะเดี๋ยว รอปลาก่อน จากนั้นก็ ถูกเลยนะ ปึ๊บ ได้แล้ว คัดลอก ปลาอะไร คราวนี้ก็ได้ละ ปึ๊ด ปลายุดไง จึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็ export เลยนะครับ export เราไม่ได้เสีย เงินนะครับ เราก็ข้ามไปเลยนะครับ รอก่อนนะครับ ให้มัน กำลัง export project อย่าไปกด cancel นะครับ เรียบร้อยมีโฆษณามานิดนึง ปิด จากนั้นเราก็ได้แล้วคราวนี้ ออกก่อน เข้าไปที่ ปึ๊ด มีโฆษณา เราก็ไปเข้าที่ตรง ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม ลายคาเมล่าไม่ใช่ ไปที่ตรง Export ปึ๊ด เราก็เข้าไป ที่ Layer ต่อนะครับ ปึ๊ด Export ปุ๊บทำให้เต็มปึ๊ด ลองดู อย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราก็เข้าไปที่ Chroma Key ปึ๊ด มันเป็นสีน้ำเงินเราก็ต้องเปลี่ยนปึ๊ด ใช่ไหม นี่ Chroma key ปรับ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  ปึ๊ด ให้มันชัดขึ้นนะครับผม จากนั้นเราก็ทำ Export ได้เลยนะครับ ได้แล้ว Export อีกรอบ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ที่ผมทำไว้นะครับผม น้องลีวายรอการกลับมาของแม่ อันนี้เป็นรูปภาพ อ๋อ เดี๋ยวคลิปมัน ยัง คลิปนี้ ต่อจากนั้นเรามาเริ่มใส่เพลงนะครับ ใส่เสียงเอฟเฟกต์ ใส่เพลงใส่เสียงเอฟเฟกต์ ใส่เสียง เสียงปิ้งปองปิ้งปอง ตัวนี้ไม่ใช่ เอาออก เอาใหม่นะครับ ตัวนี้ น่าจะตัวนี้ จากนั้นเรามาเริ่มใส่เสียงเพลงนะครับผม ตรงนี้ Audio iPhone Message Tone ใส่เข้าไป เราขยับไปนิดนึง นั่นได้ละ จากนั้น เราก็คัดลอก ขยับมานี่ ขยับมานี่ โอเค 13อันนี้ก็คัดลอกตัวนี้อีก ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ได้ละ 17คัดลอก ได้ละ 21คัดลอกต่อ คัดลอก จะมีมา ขยับไปนี่ ขยับมานี้นิดนึง เป็นอันว่าสำเร็จนะครับผม จากนั้นเราก็ทำการ Export นะครับผม กดไปที่ Export ปึ๊บ